กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่275แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอประมาณ9โมงเช้าถึง10โมงเช้าเนาะนะครับวันนี้คัดพระมาให้ทำพี่ๆแบบ1ชุดใหญ่ๆเลยนะครับมีแต่สมเด็จเนาะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อย นะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าถ้าพี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847เนาะนะครับ วันนี้ก็มาสายแล้วพี่นะครับ EP ที่274เนาะนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยเนาะนี่ครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยเนาะไปชมรายการแรกเลยไม่ต้องให้รอช้าและเสียเวลา นี่รายการแรกนะครับรายการที่1นะครับจับจองก็ได้พี่น้องนะครับรายการที่1นะครับสมเด็จนะครับอันนี้เป็นเกรดเรียกเกรดโค้ดเกรดอะไรสักอย่างนะเนาะนะครับอ่ะนะครับเส้นแตกรายงานสวยๆนะครับมวลสารดีเนาะนะครับมวลสารนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับแจ่มๆนะครับ สวยเดิมพี่นะครับรายการนี้รายการที่1นะครับจับจองได้องค์ละ300 บาททุกรายการ นี่ครับ พระเราไม่มีแตกหักแน่นอนนะครับแจ่มๆนี่ครับสวยเดิมเลยนะอ่ะ รายการที่1เนาะนี่ครับใครชอบนี่มวลสารมาเต็มเลยนะครับเส้นแตกแรงงแตกแรงงาครับเนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้เลย นี่แจ่มๆเลยเนาะนะครับแจ่มๆรายการนี้รายการที่1นะครับหายากพี่เนาะเกรดโคดแบบนี้ นะครับมวลสารนี่มีเม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดทรายนี่ดูดิแจ่มๆนะครับแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการที่1 300 บาททุกรายการนะครับส่งฟรีทั่วไทยไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่น้องนะครับช่องเรานะครับ นี่ครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรง นี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับนี่โอ้โหสวยจริงนะครับข้างหลังดูเลย เป็นไง แจ่มๆเลยนะนะครับรายการที่1นะครับรายการที่1นะแบ่งกันไปแล้วกัน สวยเดิมพี่สวยเดิมวันนี้นะแบ่งกันไป นี่วันนี้มาสายแล้วในวันนี้วันจันทร์เนาะเนี่ยวันจันทร์ นี่อ่ะ เดิมๆเลยพี่ สวยเด็ดสวยเด็ดแน่นอน แจ่มทุกรายการวันนี้นะ นี่โอ้โห นี่ดูดิ รายการที่1พี่เนาะเป็นไงสดๆสวยๆเลย นี่ครับ หายากพี่เนาะเส้นแบบ แจ๋วจริงครับอ่ะแบ่งกันไปนะพี่น้องนะครับรายการนี้รายการที่1นะครับ300 บาทนะครับใครโทรมาปิดก็บอก รายการด้วยนะครับอ่ะ รายการถัดไปพี่เป็นรายการที่2นี่โอ้โหเป็นไงเนื้อ ออกแบบ เหลืองๆเนาะนะครับเหลืองๆสีไข่ รายการนี้รายการที่2นี่เกศทะลุซุ้มนี่ความเก่าความคมนี่ครับมีรอยเส้นสายฝนดูเลยรอยขีดยาวๆเลย สวยเดิมๆเลยเนาะนะครับสวยๆเดิมๆเลย ใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดได้เลยเนาะนะครับใครชอบรายการไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับจับจองก็ได้ใครไวใครได้ใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนแน่นอน แจ่มเด็ดคมชัดเจนแน่นอน นี่เกศทะลุซุ้ม เป็นไง เนื้อแจ่มเลย เลยนะหน้าอกตึงๆนะครับนี่เม็ดแร่เม็ดกรวดนะครับ ฐานคมชัดเจน อ่ะแบ่งกันไปพี่รายการที่สอง นี่เป็นไงดูหลังพี่เนาะ มวลสารดีครับองค์นี้นะครับรายการนี้รายการที่สอง นี่ครับผมจะย้ำตลอดคลิปเนาะนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะนะครับ ไม่ว่ากันเนาะนะครับบางทีก็มีพูดผิดพูดถูกมั่ง นี่ดูดิ แต่ใส่ เส้นฝนสายฝนอะไรประมาณนี้เนาะนะครับสวยเดิมพี่เนาะสวยเดิมนะครับหน้าอกเด้งๆตึงๆนะครับ เนื้อเนียนๆเลย ความเก่าความคม จัดๆเลยเนาะนะครับรายการนี้รายการที่สอง นะครับเกตทะลุซุ้ม แจ่มสวยพี่แจ่มสวยเนื้อ นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่เนาะ แบ่งกันไปใครชอบรายการนี้เนาะสวยๆเลยนะครับอ่ะรายการที่สอง <coughs> ครับต่อไปเป็นรายการที่สาม นี่โอ้โหดูเนื้อดิ เป็นไง เนื้อยังแจ๋วพี่เนาะเนี่ยเนื้อยังแจ๋ว นี่คมๆเลย รายการนี้รายการที่สามนี่ครับใครชอบรายการนี้เนาะนะครับโทรมาปิดได้เลยนี่เส้นแตกรายงานคมๆ <coughs> นี่ครับ เป็นไง คมชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงรายการนี้คมชัดเจน นี่โอ้โหเป็นไงเด็ดจริง เด็ดจริงแจ๋วจริง นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันพี่เนาะรายการนี้ สวยเดิมเลยนี่ดูดิ นะครับรอยรูบนพุนนะครับแจมแจม ครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่สามเนาะ <coughs> อ่ะรายการที่สาม จับจองก็ได้พี่เนาะนะครับวันนี้จะไปกันเรื่อยๆนะครับส่องกันให้เห็นชัดๆนี่ดูคราบเน่าๆเดี๋ยวครับส่องกันให้เห็นช้าๆชัดๆกันเลยนะครับแต่ละองค์ อ่ะแบ่งกันไปพี่รายการที่สามองค์นี้ นี่ครับสวยเด็ดพี่ไม่ต้องห่วงครับเนื้อหาแบบ น่าสนใจนะครับน่าค้นพบเขาเรียกหน้านั้นหน้าส่อง อ่ะรายการนี้เนาะเนี่ยครับรายการที่สาม นี่ครับรายการที่สาม นี่สวยเดิมเลยพี่เนาะ จัดจ้านนะครับเนื้อ นี่ครับเนื้อจัดจ้านแน่นอนอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อดินเผานี่รายการนี้นะสมเด็จเนื้อดินเผา นะครับหายากกุเก่าๆนะครับกุโบราณเนื้อดินเผามีองค์เดียวด้วยมั้งองค์เนี้ย นะครับ นี่เป็นเนื้อดินเผาเนาะ รายการที่สี่เนื้อดินเผาเลย แจ่มๆเนี่ยครับมีคราบรอยคราบบงคราบเบ้า ครับ แบ่งกันไปนี่ครับเนื้อดินเผานะหายาก องค์ละ300 บาททุกรายการพี่วันนี้ แบ่งปันจับจองได้เนาะนะฝากกดติดตามด้วยเนาะนะครับฝากกดกระดิ่งนะครับใครขอรูปเพิ่มเติมหรือว่า add ID ไลน์ก็ เบอร์โทรกับ add ID ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปเนาะพี่ครับผมส่งให้เรียบร้อยเนาะ <coughs> นี่ครับโทรมาสอบถามได้ว่า <coughs> ยังอยู่หรือเปล่าครับมีพระให้เลือกหลายรายการวันนี้เนาะนะครับรายการนี้รายการที่4นะเป็นเนื้อดินเผาครับสมเด็จ สวยเดิมพี่เนาะนะครับเนื้อดินเผา แจมๆพี่เนาะนะครับเนื้อแบบ สวยงาม นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่เนาะนะครับรายการนี้รายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เนาะนะครับนี่หูปิดทองไว้เนี่ยดูคราบเบ้าครับคราบเบ้าคราบน้ำมันตังอิ้วดูไงแจมๆดูเลยนะครับคราบ2ชั้นนะครับมวลสารดีองค์นี้ผมบอกเลยชัดเจนนะครับคัดมาให้อย่างดีเนาะนะครับคัดมาให้ท่านพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับรายการนี้รายการที่5นะครับเกรดสวยๆเลยนี่ครับ คราบ2ชั้น นี่เส้นแตกรายการนะครับมีปิดทองนะครับ นี่คราบน้ำมันตังอิ้วคราบลักอะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับอ่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่5เด็ดๆเลยเนาะอ่ะวันนี้มือ ไม่นิ่งนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยจริงๆนี่ครับสวยๆแล้วเดิมๆเลยพี่เนาะนะครับ นี่ครับใครชอบสมเด็จใครรักสมเด็จเนาะนะครับหรือว่า ดู EP ให้จบแล้วเขียนไว้ว่าองค์นี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าดูทีองค์แล้วโทรมาปิดได้เลยเนาะนะครับเดี๋ยวไม่ทันท่านพี่ๆคนอื่นเขาเนาะนี่ครับ นี่มวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยแจ่มๆ สวยเด็ดพี่สวยเด็ดไม่ต้องห่วงวันนี้นะครับราคาแบ่งปัน300 บาท นี่ครับแต่สวยจริงพี่น้องเนี่ยมีคราบลัก มีคราบเขาเรียกว่าอะไรปิดทองอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยครับนี่ครับ2ชั้น คราบเบ้า แจมๆเนาะนะครับแจมๆ <coughs> รายการนี้รายการที่5นะพี่เนาะนะครับรายการที่5จับจองก็ได้พี่เนาะจับจองก็ได้นะครับสวยๆเด็ดๆเลยอ่ะแบ่งกันไปแล้วกัน ต่อไปเป็นรายการที่6พี่นี่โอ้โหเป็นไงองค์นี้เป็นไง นี่ครับ เป็นจุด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 เลยนะครับจุดมวลสารนะครับ แจ่มๆนะครับเนื้อมันๆเด้งๆเลยนะครับนี่ข้าวเน่าๆนะครับรายการนี้รายการที่6นี่โอ้โหเป็นไง แจ่มๆครับออกสีทองนะครับ <coughs> เนื้อสีไข่ นะครับนี่เกรดยันซุ้มเนาะนะครับรายการนี้นะครับรายการที่6นี่แจ่มๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สวยชัดเจนพี่นะครับมีคราบเบ้าเนี่ยตรงไหนดิ โอ้โหสวยจริงนะครับมีเม็ดหินเม็ดแร่เม็ดกรวดนี่ดูดิเป็นรอยจุดจุดจุดนะครับเกรดยันซุ้มนะครับหายากผมบอกเลยนะครับรายการนี้ นี่มีรอยคราบเน่าๆนะครับ ของสมเด็จนะครับเนื้อมวลสารดีองค์นี้ นี่อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันพี่เนาะรายการที่6รายการที่6เนาะ แจมพี่นะเนี่ยครับ สวยคมชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงวันนี้ <coughs> อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับรายการที่6พี่นะใครโทรมาบอกก็ บอกด้วยรายการที่เท่าไหร่ นี่ครับช่องเรานะครับมีแต่สวยๆสมเด็จนะครับใครรักสมเด็จช่องเราเลยนะครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันพี่เนาะรายการนี้รายการที่6แจ่มๆต่อไปเป็นรายการที่7พี่เนาะนี่โอ้โหเป็นไงดูเนื้อเนี่ยครับรักแดงเนี่ยครับรักแดงครับ2ชั้นเนี่ยครับมี องค์เดียวด้วยนะรายการนะครับ มี2องค์อีกองค์ปิดไปแล้วนะครับแต่เนี่ยองค์สุดท้ายแล้วนี่ครับองค์สุดท้ายองค์นี้ได้มา2องค์แล้วนะครับ ผมจะเลือกลงแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปเนาะเนี่ย อ่ะรายการนี้รายการที่7นะครับเกตทะลุซุ้มนะครับสวยสวยนะครับเนื้อจัดจัด นะครับเนื้อจัดจ้านนี่ครับ รักแจ่ม นี่โอ้โหเอาแบ่งกันไปแล้วกันพี่เนาะนะครับแบ่งกันเก็บสะสม เก็บสะสมไปพี่เนาะวันนี้นะครับเก็บสะสมเช่าหาเช่าชมเก็บสะสมได้ เด็ดจริงแจ่มจริงแจ๋วเขาเรียกว่าแจ๋วเลยองค์นี้นะ รายการที่7นี่โอ้โหมวลสารในเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่นะเป็นรอยเม็ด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 กันเลยนะครับน่าเก็บสะสมพี่เนาะองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับ จับจองก็ได้แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับราคาแบ่งปัน นะครับราคาแบ่งปันนะครับเอื้อมถึงได้ทุกรายการ นะครับรายการที่7นี่ดูฐานนี่ยังคมเนาะนี่ครับ โอ้โหสุดยอดพี่เนาะนะครับดูคาบเบ้าเลย นะครับหน้าอกเด้งๆตึงๆนะครับมวลสารดีเนาะนะครับเกตทะลุซุ้ม นะครับแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้ แบ่งกันไปนะครับสวยๆแต่สวยเด็ดพี่เนาะนะครับสวยเด็ดแจ่มๆอ่ะรายการที่7พี่เนาะ ใครโทรมาปิดก็โทรมาบอกไวๆหน่อยเนาะนะครับท่านพี่ๆคนอื่นเขารอแบบ แล้วรอปิดอยู่นะครับมีหลายท่านนะครับใครไวก็ได้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะครับรายการที่7นะครับแบ่งกันไป ต่อไปเป็นรายการที่8นี่โอ้โหดูเนื้อนี่ครับรายการที่8นี่เกศทะลุตุ้มนะครับเนื้อออกแบบสีไข่ออกเหลืองนะครับคาบ2ชั้นนะครับคาบบงคาบเบ้าดูดินะครับสวยนะครับฐานเถินคม นะครับฐานคมนะครับมีคาบเบ้าตรงซอกแขน นี่ครับมวลสารนี่เป็นเม็ดเลยนะครับ ดูดิเป็นไงนะครับข้าวเน่าข้างๆข้างๆนี่ครับ อ่ะรายการที่8พี่ นี่ครับรายการที่8ก็สวยเหมือนกัน นี่ครับใครแล้วแต่ท่านพี่ชอบเนื้อแบบไหนเนาะนะครับ นี่ครับคัดมาให้แบบ เต็มๆเลยนะครับแต่สวยสวยจัดนะครับอ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการที่8นะครับผมจะย้ำตลอดคลิปเนาะนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ EP ที่275เนาะนะครับ EP นี้ โอ้โหเป็นไง จัดจริงพี่ผมบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับจะเรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้นะครับสวยแชมป์ประเทศไทยสวยแชมป์โลกนี่ครับ ครับแบ่งกันไปพี่แบ่งกันไปนะครับรายการที่8นะครับมีคราบทองจางๆเห็นไหมนะครับรอยเงาๆนี่คราบเน่านี่ครับใต้ฐานเนาะ นี่ ดูดิสวยพี่สวยนะรายการนี้เกศทะลุซุ้มแจ่มคมชัดเจน อ่ะแบ่งกันไปพี่รายการที่8นี่ สวยเดิมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับรายการที่9เป็นไงคมๆเลยเนาะนะครับสวยทุกองค์พี่วันนี้นะคัดมาให้อย่างดี ในเกศทะลุซุ้มเนี่ยครับคาบบงคาบเบ้าเนี่ยครับเส้นแตกลายงงแตกลายงา นี่เป็นไงแจมแจม มวลสารดีนะครับคาบเก่าๆถึงยุคพี่เขาว่าถึงยุคนี่ครับนี่เกศตรงๆเนี่ยเกศคดนิดๆนี่ฮะแบ่งกันไปพี่นะครับฐานสวย องค์นี้ฐานสวยคมชัดเจนแน่นอน นี่ครับ นี่โอ้โหเป็นไงลุงหลังนะครับรายการนี้รายการที่9เนาะนะครับ <coughs> จับจองก็ได้พี่จับจองก็ได้นะครับใครไวใครได้นะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดได้เลยเนาะนี่ครับบอกรายการให้ถูกก็ ส่งถูกแน่นอนนะพระเราตรงปกนะครับตรงคลิปตรงปกทุกรายการอยู่แล้วเนาะไม่มีการสับเปลี่ยนปิดแล้วปิดเลยเนาะ นี่ครับใครไวใครได้แล้วกัน อ่ะ แบ่งกันไปพี่เนาะแบบรายการที่9นะครับแต่เนื้อสวยเนียนๆเลย นี่ครับ น่าไปเลี่ยมกรอบคล้องให้คอหรือว่า เก็บไว้ฝากลูกฝากหลานก็ได้อ่ะแบ่งกันไปพี่รายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10นี่ครับสมเด็จ พิมพ์เส้นได้นะครับรายการที่10เนื้อสวยเนื้อเนียนนะครับเนื้อเนียนแจ่มๆนี่ครับ มีปิดทองด้วยครับสวยๆเลยเนาะเนื้อขาวๆเขาเรียกว่าเนื้อแบบสีงานะครับสีงา นี่ครับเส้นแตกลายงา นี่รอยข้าง แต่แจ๋วจริงพี่นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับรายการที่10แล้วกัน นี่โอ้โหเป็นไงมวลสาร เต็มเลย นะครับมีคราบลักบางๆนะครับมี ปิดทองสวยๆเลย นี่ครับ สภาพแบบ เกือบ 100% นะพี่ผมบอกเลยนะครับประมาณ 95% นะครับเนื้อสวยเนียน นะครับมวลสารละเอียดละเอียดใครชอบมวลสารละเอียดในตรงองค์นี้เนี่ยนะดูดิ แจมพี่แจมรายการนี้นะครับรายการที่10นี่โอ้โหเป็นไง แจมสวย อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้ <coughs> นี่ครับโอ้โหเป็นไงรายการที่10แจ่มๆเลยนะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้ ต่อไปเป็นรายการที่11เนาะนะครับนี่ดูคาบองค์นี้ผมบอกเลยว่าคาบ2ชั้นมาเต็มมาครบเครื่องเลยนะ รายการที่11นี่ดูนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับคาบ2ชั้นนี่เป็นปั้นเลย นะครับคาบ2ชั้นเป็นปั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเนาะนะครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะนะครับ จำแบบนี้เลยนะครับรายการที่11นี่เกศทะลุซุ้มนะครับคาบสองชั้นเนี่ยเป็นเบ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นมัดมัดมัดเลยนะครับใหญ่ๆ นะครับรายการที่11นี่ครับดูข้างหลังนี่เป็นมวลสารดีแจ่มชัดเจนคมชัดลึก เด็ดๆพี่วันนี้มาแบ่งปันให้ท่านพี่แบบเด็ดๆเลย สวยคมแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงสวยคม ชัดเจนนะแจ่ม โอ้โหเป็นไง โอ้โหเป็นไงสวยจริงพี่สวยจริง แจ่มอ่ะรายการที่11นะครับใครโทรมาบอกก็รายการที่11นะครับรายการที่11อ่ะแบ่งกันไปแล้วรายการนี้ แต่สวยจริงพี่เนาะคาบสวยๆต่อไปเป็นรายการที่12นี่เลย องค์นี้เลยนะครับคาบ2ชั้นนะครับ นี่ซอกแขนเป็นมัดเลยนะครับมีปิดทองไว้ด้วย นี่ครับแจ่มๆรายการที่12นี่ครับใครโทรมาปิดก็บอกรายการเนาะแต่ละรายการก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเนาะนะครับผมจะบอกเป็นรายการไปนะครับรายการที่12นี่ครับเบ้านะครับสวย แจ่มเนื้อดีพี่เนื้อดีนะครับองค์ละ300เท่านั้น มาแบ่งกันเลยมาแบ่งกันไป <coughs> แบ่งกันเก็บสะสมพี่เนาะนะครับ นี่ ดูดิ โอ้โหยังสวยพี่ นะปิดทองแบบเก่าๆโบราณโบราณเลยผมบอกเลยชุดนี้ นี่ฐานเสริญคมเนาะเนี่ยครับ หน้าอกเด้งๆตึงๆเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหแจ่มจัด นี่ดูปิดทองด้วยคาเบ้า นี่ครับอ่ะ รายการนี้รายการที่12แจ่มสวยเด็ดแน่นอนนะครับรายการที่42เนาะ นี่แบ่งกันไปพี่รายการนี้ ต่อไปเป็นรายการที่13เนาะ <coughs> นี่เลยนะครับรายการที่13นี่ ใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดนะตรงปกตรงคลิปแน่นอนนะครับ ตรงคลิปไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนนะครับได้ตรงคลิปแน่นอนนะครับปิดแล้วปิดเลยนะครับได้องค์ไหนก็องค์นั้น อ่ะรายการนี้รายการที่13นี่เกศทะลุซุ้มเนี่ยครับ มวลสารดีครับวงคับเบ้านะครับครับสองชงสองชั้นมาเป็นปั้นๆนะครับเดิมๆเลยนะครับหน้าอกตึงๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับมวลสารนี่เป็นเม็ดๆเม็ดๆกันเลย แบ่งกันไปพี่นะแบ่งกันไปนี่มวลสารเป็นเม็ดสวยๆ นะครับออกคราบเน่าๆแจ่มๆเนื้อมันๆคมๆ นี่ครับรายการนี้นะครับรายการที่13 จับจองก็ได้พี่จับจองก็ได้ใครชอบรายการไหนเนาะ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่13สวยเด็ดแน่นอนนะครับรายการที่13นี่แจ่มๆต่อไปเป็นรายการที่14พี่ <coughs> นี่เลยนะครับรายการที่14นี่คราบเน่านะครับคราบเป็นแผงเลยนะครับ ออกแบบเนื้อสีไข่ครับเนื้อสีไข่ นะครับแจ่มๆพี่แจ่มๆไม่ต้องกลัวเลยดับเดิมๆเนาะนะครับรายการนี้รายการที่14นี่ครับเกศทะลุซุ้มเดิมๆพี่เนาะนี่ครับมวลสารดีองค์นี้ นี่ครับน้ำมันตังอิ้วครับแบบโบราณโบราณอย่างนี้ ออกกระดำๆสวยๆเนาะนะครับถ้าผมพูดผิดก็องค์ไหนก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะนะครับไม่ว่ากันเนาะพี่เนาะ บางทีผมก็รู้มั่งไม่รู้มั่งเนาะผมก็พูดไปตามพระไป นี่ดูคราบเน่าแจ่ม แล้วแต่ท่านพี่จะ พูดแบบไหนแล้วนะผมก็อะไรดีอ่ะผมก็พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเนี่ยครับอ่ะรายการที่14แจ่มเดิมพี่เนาะเนี่ยครับตรงปกทุกรายการแน่นอนพี่เนาะเนี่ยครับนี่ดูฐาน แจ่มนะครับดูครอบแก้วดิ แล้วครอบซุ้มเนี่ยครับทะลุซุ้ม นี่ครับ ครับแตกลายงา นี่อ่ะรายการนี้รายการที่14นี่ครับใครชอบรายการนี้เนาะเนี่ยครับสวยเดิมเด็ดๆเนี่ย หน้าส่องพี่ ต่อไปเป็นรายการที่15นี่ครับใครชอบเส้นแตกลายงาแบบเยอะๆแบบนี้เนาะนี่ครับ มวลสารดีดูดิ โบราณโบราณเลยนะครับมีนี่เม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่นี่ครับ นี่แจ่มๆนะครับ องค์นี้นี่เกศทะลุซุ้มนะพี่เนาะ ฐานสวยเนาะนะครับฐานเล็กๆสวยๆอย่างนี้เลย <coughs> อ่ะ รายการที่15แล้วกัน นี่โอ้โหเป็นไง เส้นแตกรายงานนะหายากผมบอกเลยนะครับรายการนี้ นี่นะอกตึงๆเด้งๆนะครับ ดูดิ โอ้โหยังสวยพี่เนาะนะครับ หน้าสองหน้าดูพี่เนาะ แบ่งกันไปพี่รายการนี้รายการที่15นี่มวลสารนี่เป็นรถดูดิ ครับเป็นรอยเม็ดเป็นเม็ดหินเม็ดแร่เม็ดกรวดพี่ดูดิแจ๋วจัดพี่นะองค์นี้นะครับสวยแชมป์เลย นี่ครับ สวยแชมป์ประเทศไทยผมบอกเลยเนาะ นี่ นะครับส่องกันให้เห็นทุกจุดเนาะนะครับตรงปกแน่นอนนี่ไม่ต้องห่วงนะแพ็คผมแพ็คไปให้อย่างดีพี่เนาะนะครับ แพ็คไปให้อย่างดีไม่ต้องกลัวแตกหักเลยนะครับกันนงกันน้ำเข้าแน่นอนอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันเนาะรายการนี้นี่ รายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16นี่เลยนะครับรายการที่16นี่โอ้โหเนื้อดีนี่ครับ โอ้โหนี่แบบคัดมาแบบสวยๆเลยพี่เนาะ นี่อ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการที่16นะครับเกศยันซุ้มเนี่ยครับครอบซุ้มแบบใหญ่ๆฐานสวยนี่ดูดิ นะครับฐานสวยองค์นี้รายการนี้นะเส้นแตกรายงานมีเจือจางเนาะ นะครับมีรอยคราบบงคราบเบ้านะครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ มวลสารดีองค์นี้ ฐาน2ชั้นตรงนี้ ฐานนอก2ชั้นพี่ ดูดิ แจ่มคมพี่นะรายการนี้เนาะ รายการที่16แล้วกันนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยเนาะนะครับ EP ที่275แล้วเนาะนะครับองค์ละ300 บาทใครโทรมาปิดก็บอกรายการด้วยว่ารายการที่เท่าไหร่เนาะผมส่งตรงปกแน่นอนนะครับส่งตรงคลิปเนาะ นะครับขอให้บอกถูกองค์ขอให้บอกถูก EP นะครับ EP ที่275รายการที่16นะครับรายการนี้ โอ้โหแต่แจ๋วพี่เนาะแจ๋วจริง นี่ครับจะแจ๋วสวยอะ ผมบอกเลย นี่ครับใครชอบสมเด็จใครรักสมเด็จในช่องเราได้เลยเนาะคัดมาให้อย่างดีครับองค์ละ300อ่ะแบ่งกันไปพี่ครับรายการที่16ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายพี่รายการที่17วันนี้รายการสุดท้ายโอ้โหเป็นไง รายการสุดท้ายเป็นไงเกศทะลุซุ้มเนี่ยครับมีค่าเบ้าแจ่มสวยนะครับฐานเล็กๆนะครับฐานของโค้งแบบนี้เลยนี่ครับเป็นไงเกศทะลุซุ้มแจ่มนะ นี่ดูหลังไงเป็นไงเขาเรียกว่ารอยคราบเน่านะหน้าเป็นหน้าถังขยะเลย <coughs> นะรายการที่17นะรายการสุดท้ายแล้ว นะครับรายการที่17โอ้โหเป็นไงดูรอยคราบเบ้านะครับเส้นแตกลายงานะครับดูตรง ซอกแขนข้างในนะครับดูฐานนี่ แจ่มพี่เนาะแจ่มรายการนี้รายการที่17นะครับใครชอบรายการนี้ก็โทรมาปิดได้เลยเนาะนะครับ นี่โอ้โห แจ่มคมชัดเจน นี่ครับแบ่งกันไปพี่นะแบ่งกันไปใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนให้ก่อนแน่นอนใน EP นี้ นะครับวันนี้วันจันทร์เนาะนะครับใครว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าไม่มีอะไรดูก็นี่ครับมากดติดตามช่องเราได้ นะครับมากดติดตามช่องเราได้เลย อ่ะนี่โอ้โหยังแจ๋วพี่เนาะ สวยเด็ดพี่เนาะเนี่ยครับเกตทะลุซุ้มแจ่มๆรายการนี้นะ รายการที่17นี่แบ่งกันไปพี่แบ่งกันไปวันนี้ สวยๆเดิมๆตรงปกนี่ดูดิ ตรงปกตรงคลิปแน่นอนอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะพี่เนาะรายการที่17อ่ะวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม EP ที่275ด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนี่อ่ะแบบฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847เนาะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ด้วยนะครับ <coughs> นะวันนี้ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ทุกท่านวันนี้ขอบคุณครับผม